กราบสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คน พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดี สิพาไปตามแนวทางลาวพัฒนาพี่น้องมื้อนี้พ่อใจดีสิมอบโชค ก่อนกลับบ้านออกพรรษาพี่น้อง ชุดสามตัวหนึ่งชุดพี่น้อง นะครับ เพื่อมันเป็นโชคเป็นลาภพี่น้อง นะครับ สูตรใหม่ นะครับเพื่อเป็นโชคเป็นลาภมอบโชคให้พี่ให้น้องอาจก็เป็นได้พี่น้อง นะครับเนาะถ้าผู้ใดเชื่อกะฮะคือว่าเฮาทำบุญร่วมกันถ้าผู้ใดบ่เชื่อกะแสดงว่าบ่ได้ทำบุญร่วมกันกับพ่อใจดีเด้อนะครับอยากให้พี่น้องนะครับติดตามนะครับทางช่องพ่อใจดี Channel พี่น้องผู้ใดเข้ามานะครับ ช่วงออกพรรษานี้นะครับเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์นี่มอบโชค นะครับ ให้พี่ให้น้องได้ค่าน้ำมูกน้ำมันได้ค่ากินค่าอยาก นำทาง นะครับให้พี่น้อง อ่าเดินทางปลอดภัยกลับฮอดบ้านฮอดซองพี่น้องให้มีความสุขทุกสิ่งทุกประการพี่น้องมื้อนี้พ่อใจดีมือสุดท้ายโค้งสุดท้ายพี่น้องพ่อใจดีสิฟันในสามตัวให้ค่าน้ำมูกน้ำมันพี่น้องเลยค่ากินค่าอยากทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้อง เดี๋ยวพ่อใจดีใส่วันที่ก่อนเดี๋ยวมาเจอกันพี่น้องนะครับรับประกันเด็ดแน่นอนนะครับวันที่หก รับประกันเด็ดแน่นอน นะครับผู้ใดบ่ซื้อ งวดนี้เสียใจพี่น้อง วันที่หก นะครับตุลา ครับสองห้า หกแปด นะครับชุดนี้เป็นชุดสามตัวชุดเดียวได้พี่น้องเด้อ นะครับชุดนี้ชุดเดียวนะครับพี่น้อง พ่อใจดีจัดให้เป็นพิเศษนะครับมอบโชคให้ก่อนเดินทางนะครับลาวพัฒนา พ่อใจดีพี่น้องนะครับชุดนี้สามตัวชุดเดียวหางเดียวเท่านั้นเด้อผู้ใดเชื่อก็ตาม ผู้ใดบ่เชื่อก็ผ่านไปแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ นะครับอย่าเสียใจพี่น้อง นะครับวิ่ง บนล่าง จัดให้เม็ดเดียว วิ่ง นะครับ ตัวเดียวผู้ใดมักหลูดมัก วิ่งมักหลูดนะครับสำหรับสายวิ่งสายหลูดเนาะนะครับ วิ่งลูดบนล่างเม็ดเดียวพี่น้องนะครับจัดให้ได้พิเศษ ก่อนเดินทางออกพรรษาจัดให้พิเศษเน้นเน้นเนื้อเนื้อนะครับ หกเม็ดเดียวพี่น้องนะครับ หกเม็ดเดียว นะครับผู้ใด ชอบก็ตามพี่น้องบ่ชอบก็บ่เป็นหยังนะครับ แนวทางแนวทางดีๆมีที่ไหนพี่น้องนะครับเนาะมีที่ ช่องพ่อใจดี Channel นะครับ นะครับ ให้พี่น้องอุ่นใจพี่น้องสบายใจ นะครับมื้อนี้พ่อใจดีมอบโชคนะครับเป็นรางวัลออกการเดินทางกลับบ้านมาออกพรรษาเด้อ นี่แหละครับพ่อใจดี นะครับ เป็นห่วงพี่ห่วงน้องนะครับเนาะ อยากให้พี่ให้น้องนะครับ เดินทางให้ระมัดระวังเลยพี่น้องเด้อหนึ่ง นะครับการ ขับรถขับล่า การ ของมึนเมาเฮากับบ่ดื่มพี่น้องนะครับขั้นหลับกับพักผ่อน เอ่อพักผ่อนจักหน่อยแล้วก็ขับไปต่อพี่น้องการเดินทางให้เฮาให้ฮอดบ้านฮอดซองเด้อพี่น้องเด้อให้ระมัดระวังกันสุรายาเมาเฮาก็บ่ดื่มบ่เสพกันละเฮาก็มาบ้านมาซองเฮาให้มีความสุขนะครับ เนาะแล้วพอจะดีถ้าผู้ใดไม่ดื่มไม่เมาไม่เสพ นะครับขับรถให้ระมัดระวังพ่อใจดีมอบโชคสามตัวเน้นเน้นพี่น้องให้พี่น้องกลับบ้าน กลับซอง ให้พี่น้องอยู่ดีกินดีกับพี่กับน้องอย่างมีความสุขพ่อใจดีจัดให้สามตัวเน้นเน้นพี่น้องนะครับเนาะหนึ่งชุดพี่น้องนะครับ ชุดสามตัว นะครับ ชุดสามตัว นะครับ ชุดสามตัว เน้นเน้นไปเลยพี่น้องพร้อมชุดสองตัว ชุดสองตัว เฮ็ดจังได้ก็แตกพี่น้องนะครับทำยังไงก็แตกเด้อ จำไว้ทำยังไงก็แตกทำยังไงก็เข้ามายังไงก็เข้า พี่น้องนะครับ สำหรับแนวทางเนาะ ชุดสามตัวมีอะไรบ้างนะครับสองตัวมีอะไรบ้างพี่น้อง สองตัว นะครับสองตัว สามตัวมีอะไรบ้างพี่น้องนะครับ อ่ะ หนึ่ง หก เจ็ดนี่คือชุดสามตัวเน้นเน้นหนักหนัก นะครับ สองตัวพี่น้องตัดให้เลยพ่อใจดีตัดให้เด้อนะครับพ่อใจดีตัดให้บ่ว่ากัน นะครับเนาะไม่ว่ากันนะครับ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หก เจ็ดจัดไปพี่น้องจัดไปจัดไปอย่าลืมนะครับอย่าลืม ผู้ใดมั่นใจพ่อใจดีนะครับพ่อใจดีบ่เคยสิไป อ่า ให้พี่น้อง บอกพี่น้องคักปานนี้นะถ้าบอกปานนี้แล้วพี่น้องบ่จัดกะ บ่เป็นหยังเนาะเพราะว่ามีคนชอบมีคนไม่ชอบเนาะ นะครับเป็นธรรมดานะครับเป็นธรรมดา ของ ผู้ที่ชื่นชอบผู้ที่ไม่ชอบเนาะนะครับเป็นธรรมดาเด้อ นะครับ พ่อใจดีมั่นใจ ลองเสื้อพ่อใจดีสักครั้งหนึ่งกดไลค์กดแชร์กันให้ระเบิดเถิดเทิงไปเลยพี่น้อง สำหรับชุดสามตัวชุดนี้นะครับกดให้ไประเบิดเถิดเทิงเลยพี่น้องนะครับให้พี่น้องกดไปเลย อย่าลืมเด็ดขาดพี่น้องเลยนะครับ นี่ละ ค่าขนมข้าวต้มออกพรรษา พี่น้องกลับมาบ้านมาซองนะครับเนาะนี่พี่น้อง สุดยอด บอกได้เลย ถ้าใครพลาดเสียใจพี่น้อง พี่น้องครับวันที่หกตุลาสองห้าหกแปดลาวพัฒนาพ่อใจดีวิ่งบนล่างได้พี่น้องเด้อ วิ่งบนล่างจัดในหกเม็ดเดียวแคนแคน คือหมกหวก ฝนตกไหมเดือนแปดพี่น้อง นะครับ สอนขึ้นมาเฮ็ดจังได้กับอ้วกยอกชุดสามตัวหนึ่งหกเจ็ดพี่น้องหนึ่งหกเจ็ดจำไว้ดีๆจำไว้แม่นๆหนึ่งหกเจ็ดย้ำหนึ่งหกเจ็ดนะครับ ไผบ่เห็นผู้นั้นเสียใจผู้ใดบ่กดไลค์กดแชร์ ผู้นั้นบ่มีโชคมีลาภนะครับชุดสองตัวกันไว้ให้พร้อมเรียบร้อยตัดให้อีกต่างหากพี่น้องหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดและหกเจ็ดพี่น้องเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะ ผู้ใดแคปหน้าจอไว้กดไลค์กดแชร์ขอให้โชคดีมีชัยขอให้เฮงๆปังๆรวยๆ นะครับ ขอให้ผู้ใดเดินทางมาออกพรรษา พ่อใจดีมอบโชคให้แล้ว ไผสิเอาบ่เอาก็แล้วแต่ดวงแล้วแต่โชคแล้วแต่วาสนาเด้อ นะครับแล้วแต่ดวงแล้วแต่โชคแล้วแต่วาสนานะครับพ่อใจดีให้แล้วค่าน้ำมูกค่าน้ำมันค่ากินค่าอยากทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมค่าเดินทางนะครับผู้ใดเดินทางกลับบ้านออกพรรษาขอให้เดินทางตลอดปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับพี่น้องนะครับขอให้หอดบ้านหอดซองพ่อพี่พ่อน้องพ่อพ่อพ่อแม่เนาะนะครับสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เลยพี่น้องสองทุ่มครึ่งพี่น้องสองทุ่มครึ่งสองทุ่มครึ่งเปิดกระเป๋าเปิดประตูเปิดหน้าต่างเปิด ประตูบ้านตูซองรอรับเอาเงินเข้าบ้านสามตัวแตกสามตัวแตกพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้พี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ